แบบ ไม่มีโทรศัพท์
ครับมื้อนี้จะมา ป่นปู
คนอีกระปู
ป่นปูเอ็น เห็นไหมแม่นมาท่ารุนสัตว์ด้วยนี่
กำลังสับสนกับตากล้องอยู่
เอาเบิ่งเลย
ยังไป
ปูหินนะครับปูมันปูผมมันปูหน้าเขา ก็จิก้อยเบิ่งครับรอบหน้าก่อน
จอย
เนี่ย
ก้อยยังแซ่บก้อยสดๆเลย
ในอันหนึ่งไว้ฝน กระปูไหม ในซึ่งไหม อันหนึ่งไว้กระปูไหม เราจะเลี้ยง
เดี๋ยวเมนูป่นปูครับมื้อนี้ บ้านนายอ่อนทัวร์ครับ แซ่บบ่นี่
ว่าสินอนน่ะลูกอีสานจังมาทางไหน
ฝนตก จัดเมนูกันบ้านๆครับเมนูอีสานบ้านเฮา วันนี้กับปู แล้วมื้อนี้เป็นปูหินครับปูภูเขา
ปูเอ็นปูเอ็น
เออปูเอ็นบ้านผมเอิ้นปูเอ็น
ปูเอ็น
ต้มก่อนครับธรรมดาปิ้งเอาก็ได้ แกะเอาแต่มันแล้วก็เนื้อมาตำครับที่นี่แล้วก็ปรุงรสรอเบิ่งครับผักเฮาหลายครับมีบักลิ้นฟ้าว่าบักถั่วว่า
เขายังกินอ่ะ
อันนี้เขาเอิ้นผักอย่างหนึ่งมัน
กระปู
ผักสังเด้อนี่แม่นบ่
เอ้าไม่ได้บ่ได้ขึ้นแล้ว
นี่มีอัน ผักกูดพร้อมครับนี่เขาเอิ้นผักกูด
หมดขึ้นนะ
ได้ผล แซ่บแท้
ปลาแดกลงแม่ นั่งโจมโพมอยู่นี่
ต้ม ต้มปู
นี่ครับเดี๋ยวเอาปลาแดกเอาพริกลงครับต้มพร้อมกันเลย
ออกกันไหนเอ๊ะ
หมดทุกเลย
เฮ้ยเจเธอซ้ำไม่ทายสิ กันน้ำได้ผมแม่นบอก
โอ้ กูหาได้ใส่แฟตนี่รุ่นนี้
กันหากได้
กัน
เมาแล้วหากใส่
บอแม่นกันน้
ว่าได้ใส่แมสเลยกันเนาะเปิดแมสอยู่นี่ ยางลงโดงเห็นว่าจุหม่องเนาะ เห็นหอดหลุมน้ำ
ยังไงอ้อมบอก
นะ
ต้มป่น
ป่น
ต้มป่น
เอาเผ็ดๆเลยวะ
แขกรับเชิญพิเศษครับน้องน็อต
รอบนี้ครับผมไม่ได้ไปใส่
ำรออยู่
ต้องการยังวะ
ปลาแดก
เป็นอย่างนี้รออยู่ครับ
ต้องต้มน้ำปลาแดกครับ
โอ้ ไข่หำแปดอะ
พ่อเดียวเลย
เสียอยู่นี่นี่บ่อยู่ในใคร
โอ้ไข่เลย
โอ้สองแม่ละครับโอ้เด็ก มีลูกสองคนนะใครเหรอโอ้ยผู้ใดนั่นมายืนกลางนั่นว่า
แต่บอหมักอะไร
เหม็นยังเด็กปลาแดกบ้านเฮาครับได้นี่แม่
แต่ว่าเคยกินนะ
กินก่อนได้กินก่อน
ใส่อะใส่แล้วแล้วมันสิเค็ม
โอ้ยใส่หลายนัว
โอ้ยดังไฟไปเดียวนี่เอี่ยงคนเอามาว่าอุ่น
เอียง
หนาว
กระดูกหมูอ่ะ
ทายสองช่องพร้อมกันเลย
ตอนลงน้ำโอเคตอนลงน้ำนัว
อันนี้บัตตอนมันน่ะ
แม่นปลาคาบของตัวนี้เป็นปลาคาบของเลยปลาคาบของเฮ็ดปลาแดกเลยตัวนี้
แมน ไหนกัน
ว่ามันร้อยเหรียญเซ้ยเลย
มันตายแล้ว
บ่ แต่ว่าบักลิ้นใหม่เฮานี่บ่ได้ดังไฟครับมันเดี๋ยวสิเผาเตาแก๊สเลยขูดขูดเล็กหน่อย
ของ
กินเบิดปักเลย
อุบลมันใกล้มันแค้น
หนึ่งปู
เสียบเราเสียบเราให้
หนึ่งปูหนึ่งปู
ได้ครับ
นี่ครับ
ไปจีกุน ปีขวาท่าน ผู้เรียนเชื่อมั้ยแต่งแบบ
จะปน
ตำรวจก็ว่าภาษาหรอกนะไปผู้เดียวหรอก
ปูเอ็น นะครับครับ
เดี๋ยวให้หลับ ได้ยินบ้าง ไม่กำนันมาหมดเลยครับ
โอ้ ทางเคยวิ่งเหรอ มันจะวิ่งเสียก็แหละ
โอ้แต่กี่แหงคักนี่ครับกู แล้วอยู่ห้อง
บ่หูพี่บ่หูเนี่ย
ครับ
นี่เฮ็ดหมดแล้วกินนี่เลย
ใส่พริกลงไป ฮัด มาเอาเนียนๆนะ
เลขามาแล้ว
ป่นปูครับมื้อนี้มีอันตันพร้อมมื้อนี้จังไว้ไร
บอกดูได้จะหน่อยขายเอให้เด้
ว้า
นอน
แม่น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 
พริก ต้มมาแล้วครับมาตำก่อน มาโขกโขกโขกก่อน แล้วก็แกะซอยกันครับอย่างเดียวไว้
อันนี้เข้าข้างในนี่
เอาสิ เดี๋ยวพัด
เอากากมันออกแล้วตามรถ
นี่ครับปนใส่ผักซี่
นี่ครับ
แล้วไป
เอามัน
ต้องเอามีตรงมีกลาง เอาอันนี้ออกก่อน
เปลี่ยนหน้า
โอ้มีการด้านอันซ้อนมัน ขาบอกครับเอาแต่เอิกมัน แต่เอิกมันตรงนี้ แล้วก็ดองมันนี่ก็เอาด้ามซ้อนขวดออกครับหมองมันนี่ มันแสบหมองได้อุ้ยหางเฮีย
แม่ต้องไปรุ่นนี้แล้ว เป็นว่าใส่ผงชูรสหลาย เออ จะเป็นใส่ว่าตรงไหน
ขวดเอาขวดเอา
นี่แกลองส่งก็พอ
พักเลยนี้เดียวแท้
ที่ไพ่สอนเรียนตัวนี้
จะบอกกดตีนนะวะ
แน่แน่แน่โอ้
กูได้ให้กันอยู่นี่
ใจเย็นใจเย็นมันไม่คือไม่แปล
ป่นปูครับ ปูแก้มเรา โอ้ปูตัวเทิกนี่ดองมันสิบ่ค่อยมีอันมันหลายปานใดครับแม่นบ่
แม่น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 
กินนะครับกินนะ ใครกินเอิกวันนี้มึงเหี่ยวเฮียจะบอลนะเด็กหน่อย
กำเฮาสิบ่เอาครับเฮาสิเอาแต่หน้าอกมัน
อันไหนลูก
ไม่เจียว
เสร็จเอาไว้นะเอา
ให้บ่เป็น ให้ยังก่อน
เอาให้พี่คนเฮ็ดเอาให้นอนเฮ็ดเอาบอกให้นอนไม่
อังงอนแล้วเฮ็ดเจียว
เดี๋ยวจะเจ้าอย่างนี้
ตามตอนขวดมันออกไป แซ่บแน่นอนหอม
แดงกระเทียมพริกแข็งครับ ครับผมดูอ่า งูเลย
ขอเกลือ
ดูพริกไอ้
พริกในพวง
พริกผงบ่
ครับ
อ๋อพริกแค่พริกผงไม่ว่าแค่พริก
กินกับยังนี่น้องเอ กับบักขี้ดาบ่ บ่
แม่นที่ไหน
ตำตำ
โอ้ยอย่าเพิ่งเอาน้ำใส่ไปมันส่งใส่ตาเลย
จะได้น้ำนัวน้ำนัวอยู่ในดอก
นี่เด้ก็ ติดลงกันถึงเอาใส่ที่
เอ้าพิธีกรก็ยังบ่เว้าอิหยังแหน่อยู่นี่
เอา
ติดสายโทรศัพท์อยู่ฮะ <laughs> พูดไม่ได้เดี๋ยวออกกล้อง
ปูนี่มันสิบ่มันคือปูนาหันฮอดยามมันครับต้องยามเกี่ยวข้าว ยามเกี่ยวข้าวแล้วมันสิมัน
ปูนาติตาตา เมื่อไรบ่เอาน้ำใส่บ่
ตำให้มันละเอียดก่อนแล้วเอาน้ำใส่ทีหลัง
ละเอียดทำได้
ครับป่นอีกระปู
บัดเอาถ้วยมาให้ผมแล้วน็อต
ข้าวเหนียวมันห่อนจ้ำที่เหนียว
เขาวเหนียวห่อนมาแล้ว เขาวเหนียวห่อน
เขาสิเติมน้ำมันมีน้ำต้มครับน้ำต้มแหละ
รบกวนกินไปแล้ว โอ้คือผงนี่ อันเดียวไปแย่งแต่แค่ทำกันได้ไหมล่ะ โอ้ กูรู้ว่าไอ้มึงมาติ่งกล้อง
กล่องพิเศษครับมื้อนี้ ติดสายอันโทรศัพท์อยู่มันเลยบ่เว้า
โคกนี่ก็จะกินแล้ว
ไว้ทิ้งในครก
ไว้แตกแล้วนี่ดังเป๊ะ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 เออ
บอก
ใส่
ปรุงรสปรุงรส
น้ำมือนี้เป็นหยังคือใส่เสื้อป่ะนี่
ยังไม่ซัก
เสื้อมันทักโอ้ยเนาะ
อูมามิสีลงมาแล้วครับจังหน่อย
อ๋อ
คนเดินเรากับแก้วมาให้ไหมมาออกมา ต้องเดินด้วยวิกกี้นะครับ มื้อนี้กินหงครับมื้อนี้ มีหงครับมื้อนี้
นี่
อย่าอะไรกับหงแดงหงแดง
ตำผักชีนะแม่มันยังหอมเขาบ่ตำบ่หอมเด้
โอ้
การป่นกันหยังคันมีหอมบัวสิต้องตำก่อน
ใส่บ่ได้บ่
เบิดเลย
ล่างแล้วบอก
ล้างแล้ว
อืม
ล้างแพ้เลยว่าล้างเลยเนาะ
นี่แหละครับใส่แต่ผักชี ตำเพราะว่าคันบ่ตำกินมันสิบ่ออก เออ
กินได้ก็กินครับกินบ่ได้ก็เทถิ่มครับ
ป่นปูครับหากินยากเด้อ
มากับปูทะเลตัวใหญ่ตัวลองป่นบ้างนะครับกับปูทะเลเป็นยังไง
แซ่บเท่าปูบ้านเฮาหรอ
แม่นอยู่หรอวะ
คนภาษาไทยว่าอย่างไง
ป่น
ป่น
ใส่บางไหนกับป่นเลย
เนาะ
เดี๋ยวพอ
ใส่เหล่าลงไป
บอกว่าไม่ไปใส่
โอ้ย
เอา
โคตรเข้ม
เอาพอคั่วแกข้าวกันสิ
เมื่อกี้ถอนบ้านเลย
หนักหนักหัวกิน
โอ้ยเนาะอะไรกันชิ
เดี๋ยวให้ตากล้องนะพอไปหาตากล้องนะ
อ๋อ เออกินหน้าไปนั่นกินเด้อ
เอาตากล้องครับ เอาน้ำแปลกลงหมดนิดนึง
น้ำปานะนะขออนุญาตกินนะ
น้ำหมกตูมเหมือนหมอเขาว่าน้ำหมกตูม
น้ำเออน้ำมะตูม
อืม
พอแล้วอัน เอาเป็นแข็งเสีย
เอาใส่อีก
แม่ หมายห้วย
มันเค็มไหม
โอ้ชื่นใจ
บ่ น้ำปลาแดกเข้มข้นเนี่ยมันขอด
พอแล้วพอได้จำ
อุ้ยนี่มาแล้วห้าคน
เอาแบบเข้มข้นเนาะ
แม่นว่าใส่น้ำมันเค็มมาให้
เฮ็ดเอาบ่
บอกเสียงสดมั้ง
บ่บ่ นัวแล้วมันบ่ไอ้นุ่มประตูเขาพอแล้วมันบ่
ไหนลงตัวเอาพอ
ลับ
โอเคครับเจอกันตอนกินครับมื้อนี้ป่นปู
เปิดเผยบ่ได้ เปิดเผยบ่ได้
เอามาย่างลิ้นเขานี่ไหม
เดี๋ยวแล้ว
เผาก่อน นี่ครับเขาจะมีผัก ผักสังครับแล้วก็ ผักอีหยังครับผักกูด ผักกูดแล้วก็ผักอันนี้ผักอีหยังพวกนี้ แซ่บเหมือนกันครับนี่กับก้อยกับลาบนี่
ปลากันจอง
บ่แม่น มีซื้อมันอยู่ ชิมให้เบิ่งนะครับ ป่นปูแบบเข้มข้น
สี
เข้มข้นนะครับเอาเบิดแน่
เดี๋ยวมาถนัดปะ
เสื้อได้เว้ย
เราต้องใส่
ทำเค็มเขาเอาน้ำเปล่าเติมเนาะ
บ่มันจะบ่เข้ากัน
นี่นะ
แค่นตัวให้เรื่องกันนี่
พ่อใหญ่สำ
เค็มข้นครับ
ยายสำยายพ่อใหญ่สี
นี่ครับคือหน้าตาของป่นปู สูตรจักสูตรไผ
หลังบ้าน หลังบ้าน
ป่นปูรอบหน้าที่ก้อยคือสดให้เบิ่งครับ
รอบหน้าก้อย
เขา
เดี๋ยวสั่งมาอีกแล้วมื้อนก้อยมื้อน
ของมาให้
เดี๋ยวเราสิเคลียร์ก่อนบัดนี้
เที่ยวเที่ยวเอาเก็บตุ้มนี่แต่ไม่ต้องไปเผานี่มาก่อนหนึ่งนะ
อยากกินเหล้า
นี่
นี่ครับ
เขาเรียกภูเขา
แต่สิซิมหยังบัดนี้จักสิเอาในก่อนบัดนี้
ปนก่อน
มันหลายโพด
ปนเขาต้องเอาเมนูหลักก่อนการซิมอาหารน่ะ
ครับเจอกับลูกอีสาน
เดี๋ยวซิมที่หลังครับให้เพื่อนซิมก่อนเพราะมันเป็นคนเฮ็ด
นี่แหละ
เดี๋ยวลองยาก่อน
นี่ครับมาหากับแจ่ม มังยม ครับ หากินง่ายๆครับคุณผู้ชม เอา
พูดหน้าปกใน Messenger ที่ส่งมาว่า ที่ส่งมา
ซีมเลยมากินข้าวอิ่มกันนี่เลย
มาในรถมา
เขาน้ำเหมือนเข้มเด่นไหม
มันเป็นปกวะ
บ่เค็มให้
น้องเตี้ยเป็นปกน้องเตี้ย
ว่าแล้ว มันอยากเรียนลงตรงยังไง
เขาอยากปิดกล้องนะ
พี่กล้องแล้วโอ้ย
ไม่ได้มาเนี่ย
โลกส่วนตัวสูงอีหลีปะ
ครับ มัน
ปีไก่วะ
ปีกไก่
ไปปลูกเราอ่ะ
ปีกไก่ครับ
แม่นตัว
โอ้ยจ่อยเพิ่นกับบุรุ
ชิมปีกไก่ ครับอี เราไม่กินหมดนะไก่อย่างกับไม่เที่ยงนะ
เด้ นี่
รู้นะว่าเมื่อก่อน ถึงแล้วผมเหนียวอย่างครับปีกไก่
คนห้อยกับได้การเนี่ยจำกับเกียวบองกันเลย
เหมือนสุดยอดแล้วปีกไก่นะ จะมาจากถั่ว
โอ้จะมาปลูกเป็นไม่ไปลูกเนาะ แต่ขนาด
ครับมือ
แต่ขนาดเจ้าที่ข้างไปปลูกเป็นยังไม่ลูก
เสียสามถึงแล้วนะ
ใช้งานดู
เออนะ แต่ตัวอย่างครับ
นอนเห็นเก็บเจียวเข้มเถอะ
เจ้าอย่าง
หัวปีแถวมันเป็นงู
เดี๋ยวนะครับเสียดายประแดก เอาคำสุดท้าย กินท้ายด้วยประแดกตอน
มึงกินไปแดกตอน
จังว่าบอกใช่ให้นะครับ
อัน
อันตั้น เห็นน้อง อันชิมครับครับ
เฮ้ยน้องหลายก็คือหลายแม่นเหรอไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
บอกเขาหน้าตาน้องเขาครับน้องผมเอง สองเขา
นี่แหละเอาให้รอดดิ เอาให้รอดดิ
ดอกมาก ผมอยากเข้าถึง เดี๋ยวกินดอกไว้ เด็ดมาก เอาขึ้นฟ้ากับคนปู
ขอน้ำทั่วไหมครับคลิปหน้า
ก็ยำหัวไปอยากข้างเราอยากดูเนี่ย มันคืออยากเกลียดคำกัดแล้วไปพี่
ติดตามนายทั่วไหมครับคลิปหน้า มื้อนี้เฮ็ดคลิปกับลูกอีสานมื้อนี้
เพื่อนน้ำนั่น
อาทิตย์ พูดเลย
พี่
เฮ้ย
ครับผมคนพักเที่ยวฮะ
โอ้ อันตัน
ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ลงคลิปเดียวอ่ะ คนซับให้อะไรตอนนี้
ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเฮ็ดเวียกหลายเฮ็ดเวียกหลาย มีเวียกมีเวียก
เดี๋ยวเอายานมาเลยครับเดี๋ยวจะขายเอให้ เออ ขอนายทัวร์ไหมครับคลิปหน้า ติดตามเพิ่งครับจะคลิปต่อไปครับนายทัวร์